ผู้หญิง ใช่ผู้หญิงไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอได้ยินเสียงแล้วก็ใช่จริงๆด้วย คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คือฉันไล่เขาค่ะเขามากัดกินใบหญ้าฉัน
เห็นวิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมา คุณพูดอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ใบหญ้าที่บ้านของฉันเนี่ยเขามากัดกินน่ะเขามาหาอาหารแล้วฉันตกใจแม่ฉันก็เลยไล่กวดเขามา
อ๋อ อืมไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาทเลย
ไปกินไม่ขออนุญาตเขาก่อนถ้างั้นคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ฮะ
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษนะครับ
ยังอุ้ย เขาโดนตัวฉัน เดี๋ยวฉันจะดูว่าเขาจะคันหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาคันแสดงว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่แต่ถ้าเกิดเขาไม่คันแสดงว่าเขาจะคือเนื้อคู่ เหม็นอะไรอ่ะ
คุยกับใครอะ
ไม่รู้ระวังนะพี่คะ
ไม่รู้ แต่ก็แล้มึงไง
3 วันแล้วสินะ
ทำไม
ที่ชุดนี้เราไม่ได้ซักเลย
ไม่ต้องซักเก็บไว้พรุ่งนี้คืนนึงก็โทรมาขอแล้ว
แสดงว่าขึ้นให้ได้
คุณกำลังนึก
หล่อด้วยไม่คันด้วยหล่อด้วยไม่คันด้วยหล่อด้วยไม่คันด้วยแสดงว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของฉันถ้าอย่างนั้นอย่าได้เสียเวลาเลย เธอขา
ครับ
ฉันน่ะจะหันไปเพราะว่าฉันรู้อะไรมาบางอย่าง
รู้อะไร ถ้างั้นก็หันหน้ามาคุยกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ฉันจะหันไปแล้วนะ
อันไหน
ฉันนับ1นับ2นับ3ว้าย มาดิ
คุณ เอ้าไปไหนฮะ เดี๋ยว
อ้าว
คุณผู้หญิง
มึงบ้าปะเนี่ยพวกกัน
กลับมา
เฮ้ย
ไปไหน
โอ้โห วิ่งมาไลเว้ย อ้าวเฮ้
มาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตามมาจนทันจนได้ไหม เอาแล้ว
ดูเลย เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวว่าจะมีใครงงบ้างล่ะเอาเฮ้ย
คุณ
คุณไปซะเถอะ
ทำไมไปง่ายจัง
ฉันไม่อยากได้คุณอีกต่อไปแล้ว อย่า ฉันเห็นแล้วนะ
โอ้ ดีซะด้วยอีที
ความเลวในตัวเจ้ามันมากซะเหลือเกิน
กูจะเดินไปเก็บให้มึงอีโดง
ไม่ต้อง
รู้ยัง
ตัวอะไรเนี่ย
มึงรู้ได้ไงมันชื่ออีดง
กูนอนดูอยู่ที่โรงพยาบาลมา จำหน้าชีดง
มานี่
เดี๋ยว
มาเป็นผัว
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าบาท
ไม่รู้ไหมคะ
แต่งหน้าไม่เหมือนคนเลย ดูใส่ชุดสินะ
ใส่ชุดอะไรของมึงวะ
ใส่ซะลายพ้อยเลย
ลายพอยรูปร่างไม่เหมือนมนุษย์มนา เฮ้ยนี่กูถามจริงๆมันเป็นบุคลิกหรือมึงดูดหมาเนี่ย
นี่
เป็นเรื่องหนาเนี่ย
อยู่ตรงนั้นก่อนเลย เดี๋ยวเธอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อว่าดำดง
ชื่ออะไร เอามึงวิ่งไล่จับเขาทำไมเนี่ย
ดำดงเหรอ ไม่สบายไม่ได้หน้าเขียวอิดเลย
ไม่
แต่งหน้าเป็นยักษ์หน้านู่นเลยหน้าวัดมึง
อะไร
ไม่ทำอะไรใจเพื่อนเราอย่าให้มันเครียดหมอห้ามไม่เครียด
หมอห้ามไม่เครียด
หมอห้ามไม่เครียด
เธอชื่อว่าดำดง แล้วอยู่ดีๆมาบอกว่าเป็นนักคู่ฉันได้ยังไง ไหนเล่ามาสิ
ก็ว่าเมื่อ
ฉันจะได้รู้ไงว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ฉันจะได้เข้าใจที่เธอมาบอกว่าเธอเป็นเนื้อคู่ฉัน
มี
ถ้าเธอไม่บอกฉันเนี่ยฉันจะรู้ได้ไงและฉันจะเชื่อได้ไงว่าเธอน่ะคือเนื้อคู่ของฉัน
อยู่ครั้ง มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เธอต้องเล่าให้ฉันฟังเข้าใจไหม
ฉั นโดนผลัก
อ่ะเธอเป็นใคร
ตกเรือ
บอกฉันสิ
เฮ้ย มึงก็ไปทำทันทีกูก็รำคาญ
เพื่อนชอบเสียงหัวหน้า
ฉันโดนผลักตกเรือแล้วพอดีว่าฉันจมลงไปถึงพื้นเลยนะ
อืม
1,500 ฟิต
พุทธ
ฟิตค่ะใต้น้ำเรียกฟิต
อืมอืมอืม
ปลาไง
อะไรปลาอะไร ไปทางปลาอะไร
เอ้า
อ๋อฟิตก็ปลา
เออ กูผิดแล้วเนี่ย
ฟิช
เฮ้ย
ไม่ผิดไม่ผิดเป็นมุกมีความรู้
อย่าทำให้เพื่อน
กลายเป็นไม่ชอบไม่ดีแบบ
อย่าทำให้เพื่อนเครียด
อ้าว มุกดีแต่ว่าโง่
แล้วยังไง
พญานาคราชช่วยฉันเอาไว้ แล้วก็เอาฉันน่ะชุบตัวฉัน ให้ขึ้นมาอยู่บนเมืองมนุษย์มาตามหาเนื้อคู่ถ้าเกิดชายคนใดโดนตัวฉันแล้วไม่ขาดแสดงว่าผู้ชายคนนั้นคือครูชันทันที โอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องร้องแล้ว คือคู่ฉันทันที
แม่นแล้ว
มัน ใครที่โดนตัว ทำไมเราไม่กัน
ก็หม่อมคัน
เหรอ
หม่อมคัน
เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
จะพูดอะไรก็พูดได้เอาแบบนี้แล้วกัน
เอาไง
เธออยากแต่งงานกับฉันไหม
อยากที่สุด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เธอทำงานให้ฉันอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าเธอทำสำเร็จเนี่ย ฉันจะยอมแต่งงานกับเธอ
เธอจะให้ฉันทำอะไร
ฉันจะให้เธอน่ะ ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด รู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
รู้จักดี
รู้จักแน่นะ
สนิทกัน
ห้ามโกหกนะ
ไม่โกหก
ถ้าอย่างนั้น3 วันเธอไปหาพานทองไปเอาพานทองมาให้ฉันให้ได้
ถ้าเกิดฉันเอามาได้ล่ะ
ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย
จริงนะ ห้ามผิดพิ้วไม่งั้นโดนฟ้าดินลงโทษ
ไปเลย ฉันไม่ผิดคำพูดหรอกนะ
ได้เลย
หลอกใช้นะ
ลองใช้มัน
หลอกง่ายจัง
เดี๋ยว
เพราะไหนข้างหนาเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
จะไปไหน
เอ้าก็จะไปรอที่เมืองไง
คนเราน่ะลิ้นไม่มีกระดูกจะพูดอะไรก็พูดได้
ลิ้นไม่มีกระดูด
ลิ้นไม่มีกระดูกจะพูดอะไรก็พูดดูด
พูดได้
อุ้ยอะไรร่วง กระปุกร่วงแล้ว
ใส่ไว้
อะ
ทำอะไรต้องการอะไร
มาทำสัญญาก่อน
อะไรต้องเขียนสัญญาด้วย
ใช่
นี่ฉันเป็นเจ้าฉันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วสัญญาไม่ต้องหรอก
มันต้องเขียนนะถ้าเกิดไม่เขียนฉันไม่ไปนะ
เขียนไม่ไปอีก
ใช่
พระบาท ไปได้การแล้วแต่ก็พระบาทไม่แก้มันก็ไม่ยอมไปนี่พระบาทต้องยอมเขียนไปก่อนหลังจากนั้นคือให้มันไปหาพานทองหลังจากได้พานทองมาโลลารัญญารัญญากลายเป็นคนมาไหลคอยชี้สัญญามทิ้งไอ้พระบาท
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
เออ
ตอนพูดก็ไม่ฟัง
อ่า อ่า
รับรางวัลแบงค์
เขียนก็เขียนเลย
เขียนสัญญา
เขียน
ข้าพเจ้าสอน
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปนำพานทองที่เขา300ยอดถ้าเกิดนำพานทองที่เขา300ยอดกลับมาได้แล้วข้าพเจ้าสอนสิงห์จะยอมแต่งงานกับนางสาวดำดงลงพระราชทินนาม
นาเสียงจี2 โลดิ
ไม่ใช่
เสร็จยัง
ไปแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เบลเบล
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตรา
3 วันนะ
ไปเจอกัน
จะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย เผื่อ